Hi everybody วันนี้พามากินโอมากาเสะติ่มซำโฮมเมด 99 บาท ทำเองทุกขั้นตอน ที่ร้านศิริซาลาเปา คาเฟ่ติ่มซำแถวเสาชิงช้าเมนูเยอะมาก ติ่มซำที่จะเป็นแบบฟิวชั่นแปลกใหม่ไม่เคยเจออะนี่เลยเซตรวมติ่มซำ 99 บาท เหมาะมากสำหรับคนที่อยากกินหลากหลาย อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาชีสหมูทรงเครื่อง ก้ามปูหมูทรงเครื่อง จีบหมูเห็ดหอม หมูบะช่อเห็ดหอม จีบสาหร่ายไข่เค็ม หมูบะช่อบล็อกโคลี่ เบคอนหมูบะช่อ แล้วก็ลูกชิ้นกุ้งหมูทรงเครื่อง ไง แปลกปะ เหมือนโอมากาเสะเลยปะ เหมาะมากสำหรับคนที่อยากลองอะไรใหม่ๆ ส่วนตัวแล้วเราชอบจีบสาหร่ายไข่เค็มมาก ราคาก็น่ารักแบบ 25 บาทเองแก จีบกุ้งจักรพรรดิก็ดีงาม 45 บาท นี่เราสั่งซาลาเปาชีสมาด้วยนะ หน้าตาน่ารักโซเชียลเวอร์ แล้วก็นี่เปาคอหมูย่าง เขาจะมี dip จิ้มแจ่วมาให้ด้วย
อันนี้เปาไข่เค็มลาวา ดูดิไหลเยิ้ม ฟินๆ ไปเลยสิคะ
แล้วก็อีกอันนึงเป็นเปามันม่วงหวานๆกำลังดี ร้านนี้เขาเมนูหลากหลายมาก น่ากินหมดทุกอันเลยอะเขามีปั้นสดให้ดูด้วยนะ ที่หน้าร้าน feel แบบร้านอาหารญี่ปุ่นนะแก แต่ว่าเราไปไม่ทันเขาปั้นอะตลาดวายก็เลยไม่ได้ถ่ายมาตอนที่เขาปั้นนะ ร้านศิริซาลาเปานะคะ อยู่ตรงเสาชิงช้า เปิด 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ใครผ่านไปแถวนั้นก็แวะลองได้นะ น่ากินขนาดไหนก็ดูดิ ให้ภาพมันเล่าเรื่องเนาะ ก็สั่งมาเต็มโต๊ะเลยอะ